นายูงสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว ดังสวรรค์สร้างสรรค์เพลิดพริ้งแพรวพราว ลำน้ำทอดยาวไหลเอื่อยลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ภูผาอิงแอบป่าดง พฤกษ์ไพรพง คงอยู่คู่แดนนายง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่คลาย ขอลา ทิวป่านายงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตรึงจิตใจไม่ลืม ใจ หาย เมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่ว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องทางประเทศไทยนะครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาว สินจ้าวพี่น้องทางเวียดนามเนาะ แล้วก็พี่น้องอาเซียนนะครับ พี่น้องทางโซนยุโรปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรนะครับเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็คือ ลาบเทาครับพี่น้อง ลาบคือกัน <laughs> แต่ว่าแม่นลาบงัวลาบเนื้อเด้อพี่น้อง ลาบเทานะครับ เมนูแบบบ้านๆสไตล์บ่าวเพ็ชรนะครับ ลาบเทาเนี่ยนะ กินยามใดก็แซ่บนั่นเนาะนะครับ มื้อนี้ลาบเทานี่สูตรดั้งเดิมเด้อพี่น้องนะ ปกติก็ใส่อยู่แล้วนะครับ พริกนะครับ ใช่แม่นบ่นะครับพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกด้วยนะ ต้มน้ำปลาแดก ใส่หอยจูบนะครับ พร้อมเนาะ <laughs> แต่ว่าสูตรแบบทางพ่อแม่เคยเฮ็ดให้กินเนี่ยนะครับ แม่บ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับ ใส่ข้าวคั่วพร้อมเด้อพี่น้อง มันสิหอมแล้วมันสิข้นขึ้นอีกนะ บ่าวเพ็ชรใส่ข้าวคั่ว เห็นบ่นะครับ นี่ข่าตะไคร้ หัวหอมแดงนะครับ บ่าวเพ็ชรใส่นะ ตามในคลิปนะที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ มา ซดจะคำใหญ่ๆดูนะครับ ต้องซดเด้อพี่น้อง ลาบเทานี่ ต้องใส่ช้อนซดอย่างเดียว คัก แล้วก็มีอันหมากแข้งขมใส่พร้อมพี่น้อง บ่พ้นขมเนาะ ก็แซ่บพี่น้อง ยำหัด ถือบักแข้งขมนี่คัก คุยลาบเทานี่นะพี่น้อง ต้องปั้นคำเขาแน่นๆ เด้อ บ่จั่งซั้นเปื่อยคาลาบเทาเบิดละ <laughs> เฮ็ดเป็นตุงลุงไว้ นี่ คำใหญ่ๆ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นหยังละบ่าวนี้ โอ้ คักคือกันพี่น้อง หอยจูบนี่คัก พี่น้อง อิ่มแล้ว มันแมงวันนี่ โอ้ย คัก เอา พี่น้อง บ่าวเพ็ชรนี่ สำหรับอาหารแบบบ้านๆ เลย บ่าวเพ็ชรกินได้เบิดล่ะครับพี่น้องเนาะ กินมาแต่น้อยแล้วล่ะ พ่อแม่เฮ็ดพากินมานะครับ บ่แม่นแต่ลาบงัวเด้อพี่น้องเด้อ ลาบงัวหากินได้กินยาก <laughs> ส่วนมากก็ยามบุญยามงานเท่านั้นล่ะนะครับ ยามช่วงเทศกาลที่ฆ่าสู่กันกินเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ลาบเทานะพี่น้อง แซ่บคือกันนะ คลิปนี้อิ่มแอแลคือเก่าหั่นล่ะ ต้องลาพี่น้องไปก็แล้วนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แซ่บกว่าเทื่อพี่น้อง